1 เมษาที่ผ่านมานะครับ 90799 นะครับ ใครที่ได้ใครที่ถูกรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแจ็คพอตของคุณพี่เลยนะครับ ทำคลิปให้เน้นๆ ตัวเด่น 9 นะครับ ชุดสายด่วนเจาะให้เน้นๆ 07 นะครับ ในรอบวันที่ 1 เมษา ใครที่เห็นใครที่ได้รับไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทั้งหน้าคลิปหน้าไลฟ์และก็ในบ้าน ส่วนรอบต่อไปนะครับ 16 เมษาผมเอามาแบ่งปันให้แล้วสำหรับพี่ๆที่อยู่หน้า TikTok นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้และไม่เคยได้รับโชคจากคลิปนี้ไม่ขออะไรมาก ไม่เป็นการรบกวนเกินไปแน่นอนนะครับ กดติดตามกดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ออกไปและอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาว่ารับทรัพย์ ใครที่คอมเมนต์เข้ามาว่ารับทรัพย์นะครับ 16 เมษายนนี้ขอให้ได้รับทรัพย์ดังใจหวังตามที่คุณพี่พิมพ์มาเลยนะครับ แล้วเอาชุดนี้ไปเล่นกันเลยนะครับ หรือว่าใครนะครับ อยากได้ตัวเจาะตัวคัดแบบเน้นๆ หรือใครที่อยากได้ชุดสายด่วนแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาภาษาอังกฤษสีดำหน้าโปรไฟล์บรรทัดที่ 3 กดเข้ามารับได้เลยครับ